Save หมีนะครับ save หมีเนาะไม่ใช่ไม่ใช่เชฟหมีนะ save หมีนะครับผลงานจากคุณณัฐวัฒน์ปกสุขนะครับมาเชิญได้เลยครับสามนาทีแห่งชีวิตเริ่มครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ บกสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อเปียวครับ มาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ คณะดิจิตอลมีเดียครับ อืม ก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณ Thailand Animator Festival นะครับ ที่จัดงานดีๆอย่างขึ้นมานะครับ ทำให้ผมมีที่ยืนนะครับ มีที่ยืนมาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ ก็พูดถึงแรงบันดาลใจ ก็เป็นวิทยานิพนธ์ของผมนะครับ เป็น thesis จบเหมือนของเพื่อนๆนะครับ ก็ผมตอนแรกผมคิดเรื่องไม่ออก ผมเพื่อนผมเพื่อนผมชวนไป ไอ ที Square ไปซ่อมคอม ก็ไปเจอกลุ่ม Greenpeace นะครับ ก็ได้คุยเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับหมีขั้วโลกปัญหาของเขานะครับ ก็เกิดแรงบันดาลใจในการทำงานขึ้นมานะครับ ขอพูดถึงงานคร่าวๆนะครับ ก็เป็นหมีขั้วโลกนะครับที่ออกตามหาดินแดนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าไอ้ที่อาร์กติกประสบปัญหาคือน้ำแข็งละลาย ก็มันได้ไปเจอธรรมชาติเจอต่างๆมากมาย ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามนะครับ โอ้โห
บานเลยครับ
ครับ
ครับอ่ะแล้วแล้วเรื่องนี้เอ่อทำไมถึงเลือกเลือกหมีเป็นหลักอะครับ
มีอะไร ก็อย่างที่บอกครับว่าไปเจอกลุ่มกลุ่มพี่ Greenpeace เขา
ครับ
ก็ได้คุยเกี่ยวกับปัญหาของหมีขั้วโลกก็เลยได้ไอเดียมาทำ thesis แล้วก็
ครับครับบอกบอกพี่น้องประชาชนเลยครับ
ครับ ได้ไอเดียมาทำ thesis วิทยานิพนธ์แล้วก็เกิดเป็น
อ่าฮะ
Save Me ขึ้นมาครับ
ครับใช้เวลาในแล้วแล้วการหาข้อมูลเนี่ยเราหาข้อมูลยังไงครับ
อ๋อ หาข้อมูลก็หาข้อมูลส่วนมากก็จะเป็น research ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
ครับ ก็
อืม
ส่วนมากอินเทอร์เน็ตส่วนมากครับ
อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตช่วยได้
ครับ
นะครับยังไงก็ยังก็ต้องขอบคุณอินเทอร์เน็ตไว้ที่นี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
เอาล่ะฮะ ครับขอบคุณได้ได้ได้เชิญเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มากันวันนี้นะครับ ขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุม ขอบคุณคณะดิจิตอลมีเดียที่ทำให้ผมจบขึ้นมาได้นะครับก็
ครับ
ตื่นเต้นมากครับ
ครับครับอ่ะฮะแล้ว
ครับก็
อ่ะแล้วแล้วพอพอเราได้ศึกษาเรื่องหมีเนี่ยเราเราได้อะไรจากการทำแอนิเมชันเรื่องนี้บ้างครับ
อ่าแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สอนให้ผมรู้ว่าการ อ่ะผมขอพูดวัตถุประสงค์ผมดีกว่าวัตถุประสงค์ผมก็
อ่ะได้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 ครับได้ตามตามสบายตามสบายงานนี้เวทีของน้อง
ก็จะ ก็อยากให้คนกับสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่อยากให้ใครไปเบียดเบียนใครครับก็
อืม
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ครับนะครับอ่านี่คือสิ่งที่ได้จากการทำเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมครับอ่า
ก็ save หมีได้ก็ save me save เราได้ครับ
อ๋อมีนัยยะ save หมีคือ save me
ครับ
อ๋ออื
ก็
ม
เชิญชม Save Me ครับ
ครับครับเชิญครับ
Top story is today not quakes, hurricanes, typhoons, solar flares, but Arctic ice melt. We have.
มา save หมีเชฟหมีอะไรเนี่ยนะนะเอาล่ะอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมถึงเรื่องนี้เข้ามาสิบเรื่องสุดท้ายนะครับเริ่มต้นที่พี่สนก่อนเลยครับผม
ก็คงต้องชมความฉลาดของการคิดเรื่องนะครับการตั้งชื่อเรื่องด้วยที่พี่รู้สึกโอ้โหมันตรงอ่ะมันง่ายๆแต่มันดูแข็งแรงมากถามกลับครับตกลงกรีนพีซได้ดูเรื่องนี้ยังครับยังครับขอแนะนำให้ให้ส่งไปให้เขาดูครับพี่ว่าเขาอาจจะขอความร่วมมือนำไปเผยแพร่เพราะพี่รู้สึกว่าเรื่องมันเป็นสากลมากแล้วเวลามันใช้หมีเป็นตัวแทนเนี่ยมันทั่วโลกนะครับพี่ว่ามันมีพลังต่อการอนุรักษ์เนี่ยต่องานโลกร้อนแล้วก็ชมการเล่าเรื่องในแง่ที่การเดินทางของหมีเวลาพระที่มันผ่านเข้าเมืองเนี่ยมันเลือกให้หมีหลับบนรถที่บรรทุกท่อนไม้แล้วก็นำพาเข้าสู่เมืองพี่มองว่าเออมันเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องจากที่หมีมันอยู่ธรรมชาติธรรมชาติสุดท้ายมันก็ถูกเครื่องจักรนำพาเข้าไปสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ชอบที่ตอนจบโอเคก็เซอร์ไพรส์คนดูช็อกคนดูไปว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างแต่ว่าถ้ามีโอกาสปรับอีกนิดนึงคือช่วงที่หมีหนีออกจากเมืองเมื่อหมีรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ให้มันมีการผจญภัยหรืออุปสรรคได้มากกว่านี้แล้วเขาเรียกอะไรเพราะว่าคนดูมันรักหมีตั้งแต่ต้นแล้วมันจะคอยลุ้นให้หมีตัวนี้หนีให้รอดพ้นจากเมืองร้อนให้ได้งั้นถ้ามันมีอุปสรรคเกิดขึ้นมันคนดูมันจะจะลุ้นกับตัวละครตัวนี้แต่เมื่อสุดท้ายมันกลับไปเจอพ่อเจอครอบครัวแล้วเฉลยคนดูว่ามันตายแล้วเนี่ยมันจะสะเทือนใจมากกว่านี้ครับ
ครับนะฮะลองไปปรับดูเนาะแล้วส่งให้กรีนพีซน้องจะดังระดับโลกเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะพี่รัฐนะครับพี่รัฐมองยังไงครับกับเรื่องนี้ครับ
สำหรับ Save Me อะครับอย่างแรกที่เห็นก็ก็ art design ออกมาได้ได้เหมือนใช้คำว่าไงดีล่ะ art ที่เขาออกแบบทั้งเรื่องอะครับมันดูน่าสนใจแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ที่โอเคมากๆคือธีมที่เขาเล่าครับมันมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาต้องการจะเล่าอะไรเพื่ออะไรอาจจะมีบางส่วนที่รู้สึกราบเรียบไปบ้างเหมือนที่พี่สนบอกครับถ้าถ้าตัวละครมันมีมี passion มีเหตุผลของการกระทำอะไรมากขึ้นความรู้สึกที่เรารู้สึกร่วมไปกับมันก็จะเยอะขึ้นแต่ว่า มันก็ก้ำกึ่งครับเพราะว่าด้วยความที่ art เขาดูแบบ อย่างนั้นนะครับมันก็ราบเรียบมันก็ในแง่หนึ่งมันก็เหมาะกับ art ดีหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ แต่ว่าแต่ว่าโดยรวมดีไซน์ออกมาดีครับ
อ่าขอบคุณกรรมการนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องด้วยนะฮะกับ Save Me นะครับ หนึ่งในสิบเรื่องนะครับของ Animation Animator ปีนี้นะครับกับ